ไหนวันนี้เราจะไปไหนกัน ไปฮ่องกงนะ เดี๋ยวฮ่องกงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมลูก อั่งเปาบินกับป๊าป๊าอีกแล้วใช่ไหม บินกับป๊าป๊า ใช่ไหม เดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะ นะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมให้ป๊าป๊าเฮงเฮงเฮงนะรวยรวยรวย เจ๊ใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้น อ้ามเร็วอ้ามก่อน อ้าม คึกคักคึกคัก ใช่สินอนได้อยู่คนเดียวเนี่ยใช่ไหม ไปไม่นอนเลย คึกคักคึกคัก
ค่ะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้เป็นเวลา 9:50 น.ค่ะ ซึ่งเวลาที่ฮ่องกงจะเร็วกว่าที่ประเทศไทยอยู่ 1 ชั่วโมง
ยังไงมาถึงแล้วดีใจไหมครับ มาถึงฮ่องกงแล้วนะดีใจไหม คึกคัก นะคึกคักจังเลยคนนี้ฮะ คึกคักจังเลย เราออกมาจาก immigration นะฮะก็จะงงๆนิดๆนะ ออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็มาเดินมาเนี่ย shop เหลืองๆนะ101ซื้อ Sim card เสร็จแล้วก็มาซื้อ Octopus card นะครับที่ จุดขาย ตั๋วรถไฟนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะเมื่อ10 ปีที่แล้วก็ใช้ลายแบบนี้ ครับหลังจากที่เราออกจากสนามบินนะเราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้รถอะไรในการเข้าเมืองนะก็มีรถไฟนะครับกับรถบัสนะครับรถบัสก็สะดวกดีนะครับถ้าเกิดว่าเราพักย่านมงก๊กหรือว่าจิมซาจุยนะครับ ก็นั่งกันยาวๆเลยนะครับไปเนี่ยต่อเดียวถ้าไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะ MRT เนี่ยอาจจะมี2ต่อ3ต่อนะแล้วแต่เส้นทางนะครับ ก็นั่งชมวิวนะฮะข้าม เกาะข้ามอะไรไปเลยนะครับอันนี้เราก็พักอยู่ฝั่งเกาลูนนะครับมีที่วางกระเป๋าด้วยนะสะดวกสบายดีนะครับ เราไประยะเวลาก็ประมาณเกือบได้เวลาเช็คอินนะเดี๋ยวเราไปที่โรงแรมที่เราพักกันนะครับห้องก็ลุยเลยใช่ไหม ลุยเลยใช่ไหม ไหนพาป๊าป๊าดูเร็วไปรีวิวห้องน้ำรีวิวห้องน้ำเร็ว นะโอ้มีอ่างอาบน้ำด้วยเป็นไงล่ะอั่งเปามีที่เล่นน้ำแล้วเนี่ยใช่ไหม เนี่ยมี shower ใช่ไหมมีพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งนะฮะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็ถือว่าครบนะฮะอั่งเปาชอบใหญ่เลยอะ นะ ฮะบอย ฮะบอยอ่ะ มาถึงก็พอดี บ่ายสอง <laughs> ก่อนเวลาเล็กน้อยเขาก็ให้เราเข้าที่ขึ้นมาเก็บกระเป๋าได้นะ พอดีว่าห้องเสร็จแล้วถ้าห้องยังไม่เสร็จก็ต้องฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้ก่อนนะฮะ เวลาไปเที่ยวก็ สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะนะ คนที่ยังไม่เคยก็เราก็จะเอาแต่ของที่จำเป็นนะฮะอย่างการไป <coughs> เดินเล่นใช่ไหมเราก็จะเอาแค่ของที่ต้องใช้กล้อง แล้วก็น้ำดื่มสักขวดหนึ่งนะ แล้วก็เงินพาสปอร์ตพกติดตัวนะครับต่างประเทศนะฮะ พวกอุปกรณ์ชาร์จอะไรพวกนี้ก็เอาแต่ power bank ไปนะ ปลั๊ก universal คือเราสามารถที่จะแปลงหัวเสียบโรงแรมเสียบที่พักได้ ไม่ว่าประเทศนั้นจะเป็นปลั๊กแบบไหน เคยไปไต้หวันเนี่ยเหวอเลยนะฮะปลั๊กไฟเป็นรูปแบบคนแบบตาตีอ่ะ เสียบไม่ได้เลยนะฮะ ต้องเข้าที่พักเข้าโรงแรมถึงจะนี่ได้เปาเล่นอะไรอีกไอ้หนู โอ้ยหัวจะปวด เล่นอะไรลูก นี่ปงปงแล้วเห็นไหมเอามา แน่ปงปงแล้ว นี่ก็มีมุมนะฮะมุมให้นั่งวิวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วฝั่งนู้นวิวน่าจะดีกว่าฝั่งตรงข้ามห้องเรานะ ห้องก็ ประมาณ 3,000 กว่านะครับต่อคืนนะครับไม่รวมอาหารด้วยนะ ค่าครองชีพที่ฮ่องกงก็สูงนะครับสูง อาหารก็จานหนึ่งก็ประมาณ300นะฮะ เอเวอเรสต์นะครับ เดี๋ยวเราไปกินเดี๋ยวเราให้รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยฮะรูปปลั๊กคนร้องไห้นะจะใช้ในโซนจีนนะไต้หวัน เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ต้องมีปลั๊ก Universal นะสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ควรจะซื้อไว้ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์หลักร้อยแค่นั้นเองนะฮะ อันนี้ก็ใครจะใช้พวก USB ก็เขาก็มีให้นะฮะแต่ว่าเราใช้ปลั๊กของเราตัวนี้120 วัตต์มันจะชาร์จได้แรงกว่าเร็วกว่าเดี๋ยวเราเอาปลั๊ก Universal มาเสียบอันนี้ก็เป็นปลั๊ก Universal นะครับของที่เราซื้อมานะ ตัวนี้ก็ มีครบนะครับ ไปได้ทั่วโลกนะฮะ แล้วก็มี USB นะ แล้วก็มี USB Type C ด้วยนะครับสำหรับชาร์จนะครับ นี่คือปลั๊กของโซนทางประเทศจีนนะ จีน ฮ่องกง ไต้หวันเนี่ยเป็นรูปอย่างนี้นะคนร้องไห้ <laughs> ถ้าเป็นปลั๊กทางโซน EU นะก็จะเป็นกลมๆนะครับ กลมๆเนี่ยอย่างนี้ใน EU เนี่ยเสียบบ้านเราได้นะครับ แล้วก็สไตล์ไทยๆก็มีอย่างนี้ก็มีนะฮะครับเราก็เดินมาตรงข้างหลังโรงแรมเรานะ อยู่จิมซาจุยนี่สบายของกินเพียบเลยนะร้านนี้คนขายพูดไทยได้ด้วยนะฮะนี่ในมื้อแรกของเรานะฮะมีหมูหวานนะฮะสไตล์ฮ่องกงจริงมื้อเที่ยงนะ แต่ว่าเราก็เป็นคนชอบกินโจ๊กใช่ไหมก็เลยสั่งนะโจ๊กฮ่องกงนะโจ๊กเป่าฮื้อนะครับ โจ๊กเป่าฮื้อเนื้อเนียนเชียวอันนี้เกี๊ยวนะ เกี๊ยวลวกจิ้ม น่ากินเชียว เดินทางมาที่วัดฮองฮัมนะฮะก็เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมนะที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในเกาะฮ่องกงนะครับ อันนี้คนไทยชอบมาไหว้กันนะครับ มานี่เจอแต่คนไทยนะครับ เราก็มาไหว้แก้บนนะครับ ตามความเชื่อนะครับ อันนี้ก็ใครชอบก็มานะฮะก็มีธูปเทียนขายนะครับ กระดาษไหว้นะครับ เครื่องรางนะครับ มาแต่ตัวได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน ที่นี่ยังดีนะฮะยังให้ถ่ายรูปนะ บางที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายรูปภายในเลยนะครับนี่พาเดินชมนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้ก็บรรยากาศก็คล้ายๆ วัดเล็งในยีของไทยนะก็มีคำอธิบายนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่พูดไทยได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะมาไหว้เราจะทำไม่ถูกนะครับ ราคาก็มีหลายราคานะครับธูปเทียนนะครับ กระดาษไหว้นะครับ ไหว้เราก็เป็นสิริมงคลนะก็ขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะกันนะครับก็ไหว้เผื่อเพื่อนๆนะญาติสนิทมิตรสหายของผมด้วยนะครับออกจากวัดก็มาที่ Avenue of Star นะฮะ ก็จะมีห้าง K11 นะฮะ อยู่ริมน้ำเลยนะครับ ก็มาเตรียมดูไฟนะฮะแต่ดูแล้วโอ้โหเมฆทำมึนมาเลยนะ <laughs> ก็ตกสลับกัน อันนี้ก็เป็นภายในของห้าง K11 นะฮะ ตกแต่งแบบว่าสวยมากเลยนะ งาน decorate เขานี่ สุดยอดมากเลยนะเห็นด้วยตานะฮะมีโอกาสก็ลองมาดูนะครับผมว่า สวยนะครับก็เป็นที่นั่งเย็นๆหลบฝนได้นะครับหลบแดดได้นะครับ มีแบรนด์เนมเต็มเลยนะฮะข้างในนี้ใครมีตังก็มาจัดเลยเกาะฮ่องกงก็ถูกอยู่แล้วนะไม่มีภาษี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะอันนี้พื้นที่นี้ก็จะยาวไปจนถึง วิกตอเรียเบย์นะครับก็เป็นพื้นที่ชมไฟนะจากฝั่งเกาลูนนะ ตึกที่เห็นเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเกาะฮ่องกงนะฮะฮ่องกงก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง3ฝั่งนะก็จะมีเกาลูนนะฮ่องกงนะมาเก๊านะครับ อันนี้เราก็อยู่ฝั่งเกาลูนนะครับอยู่ฝั่งที่พักเราใกล้มากเลยนะเดินมานิดนึงก็ถึงแล้ว นะครับนี่เราก็เก็บบรรยากาศถ่ายรูปเล่นไปรอดูไฟช่วง 2 ทุ่มนะแต่ว่า ดูแล้ววันนี้นี่น่าจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าฝนตกเป็นระยะระยะเลยนะครับ ก็เอาบรรยากาศเท่าที่ได้นะครับก็ ดู ตึกไปนะฮะก็เปิดไฟกันเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับก็สลับกันนะฝนตกเขาก็วิ่งเข้าไปหลบในห้าง K11 นะ มีบะหมี่กับลูกชิ้นนะมีผัดด้วยซอส มีน้ำซุปร้อนๆนะมาให้กินแก้มกัน อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะฮะ เมนูนี้เมนูที่1เลยนะสีแดงๆราคา54เหรียญนะครับ ที่นี่ก็อยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็คูณ4บาทกว่าๆเข้าไปคูณ5ก็ได้จะได้ เกินนิดๆนะ อันนี้ ลูกชิ้นปลานะครับ อารมณ์ เหมือนที่ จิวเฟินนะ จะว่าเป็นเกาเหลาก็ได้นะมีแต่ลูกชิ้นกับน้ำซุปแล้วก็มีผักนะ ไม่มีเส้นนะก็เป็นเกาเหลานะครับอันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเหมือนกัน ร้านนี้นะกินแล้วก็ชอบนะครับ คนที่ชอบกินอาหารรสจัดน้ำซุปเข้มข้นนะ ก็น่าจะชอบนะครับไก่กีนะครับ1998นะครับ โดยรวมดีราคาดีนะครับ แนะนำ ก็ หลังจากที่เดินกันยังหนักหน่วงนะ ก็ มาต่อร้านที่2กันเลย <laughs> แล้วเป็นโจ๊กนะโจ๊กไข่เยี่ยวมานะครับ31 เหรียญนะครับ อยากรู้เท่าไหร่คูณ5เข้าไปนะเราสั่งมาพร้อมปาท่องโก๋นะครับ ร้านนี้ก็ปิดดึกนะมิสเตอร์คอนจี้นะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ก็อยู่ประมาณ30 กว่าเหรียญ ก็ เมื่อกี้กินเค็มแล้วเนี่ยเอามาตัดรสจืดๆดูบ้างนะฮะ ชอบไหมลูก นะชอบไหมลูก กินปลาท่องโกเงียบเลยเงียบเลยไม่งั้นนี่สนมากเลย เนี่ยวิธีกินโจ๊กปลาท่องโกนะ ก็ฉีกแล้วใส่ลงไปเลยนะ อะไรอะไร หมดแล้วใช่ไหม ส่งสัญญาณได้ไหมลูก เนี่ยเดี๋ยวกดลงไปมันก็จะนิ่มนะมันก็จะกินเข้ากันนะครับ โจ๊กนี่ผมกินได้ทั้งวันนะเช้าก็ได้มื้อดึกก็ได้นะ ชอบมากเลย อั่งเปาอยู่ไหนนะ ทำอะไรอ่ะนะ อยากมาแช่น้ำแล้วใช่ไหม นะ แต่ปั๊บเปิดน้ำไว้ให้แล้วลูก เปิดน้ำไว้ให้แล้ว ชอบไหมอ่ะ น้ำอุ่นด้วยเห็นไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูยังลงไม่ได้หนูต้องไปถอดผ้าก่อน ไป ทึ่งซาไป ทึ่งซาทรายไป ไป
แล้วก็กลับห้องนะพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่าวันแรกก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง
ไปทึ่งซาก่อนไป
นี่ดูอั่งเปาตื่นเต้นมากเลยนะครับกับ การที่จะได้แช่น้ำร้อนนะครับน้ำอุ่นนะฮะ อันนี้ก็จบเป็น Day 1 นะฮะเดี๋ยวเรา
ไปทึ่งซาทรายไปเร็วมาเกี่ยวแล้วเร็ว
เตรียมน้ำอาบน้ำให้อั่งเปาแล้วก็พักผ่อนนะฮะแล้ววันรุ่งขึ้นก็ ค่อยไปดูกันว่าเราจะไปไหว้พระที่ไหนกันต่อนะครับ